รู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่าท้อแท้ อันนี้เป็นคำถามที่เราสามารถถามตัวเองได้ตอนที่เรารู้สึกว่าตัวเองหมดแรง ตอนที่เรากำลังมุ่งหน้าทำบางอย่างในชีวิต หมูคิดว่าอันนี้ในชีวิตเราอะเราก็จะรู้สึกแบบนี้นะ <laughs> ในช่วงตลอดเวลาของชีวิต คือบางครั้งเราก็จะรู้สึกเหนื่อยล้า หรือบางครั้งเราก็จะรู้สึกท้อแท้ แต่ทีนี้ถ้าเราน่ะไม่ได้เหมือนกับตระหนักว่าเฮ้ยเราเป็นอะไร คือบางครั้งมันก็จะทำให้เราเหมือนกับหมดแรงไปนานเลย <laughs> คือถ้าเราไปตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกท้อแท้ แล้วเราก็ไม่ได้ตระหนักรับรู้ ทีนี้เวลาที่เราเริ่มถามคำถามอันเนี้ย มันจะเป็นจุดที่เราน่ะเริ่มปรึกษากับตัวเอง <laughs> คือบางทีเวลาพูดคำว่าปรึกษากับตัวเองบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันตลก แต่ถ้าเราอะมองดูจริงๆในชีวิตอะคนที่เราคุยด้วยมากที่สุดเลย แล้วก็คุยตลอดเวลาก็คือกับตัวเราเอง ทีนี้ถ้าเราไม่ได้เหมือนกับไม่ได้แบบสังเกต บางทีเราอาจจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยบางทีเราก็เป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเองแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เพราะเราอาจจะไม่ค่อยพูดให้กำลังใจตัวเอง แต่ทีนี้เวลาที่เราเริ่ม เริ่มถามคำถามกับตัวเอง หรือเริ่มปรึกษากับตัวเอง เริ่มใช้คำพูดที่ทำให้เราเริ่มหยุดคิดหรือเริ่มตระหนักรับรู้บางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา ตรงนั้นแหละที่เราจะเริ่มเหมือนกับเป็นคู่คิดให้กับตัวเองได้ หรือว่าเป็นเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษากับตัวเอง ซึ่งมันก็เริ่มต้นมาจากคำถามนะ ทีนี้เวลาที่เราถามคำถามอันนี้ บางทีเราอาจจะมาแยกแยะว่า เอ้า แล้วไอ้ความรู้สึกเหนื่อยล้ากับความรู้สึกท้อแท้มันต่างกันยังไง คือถ้าเราพิจารณามองย้อนกลับไป เราจะเริ่มเห็นว่า อ๋อ ความเหนื่อยล้าเนี่ย มันก็คือมันก็เกิดขึ้นมาทางร่างกายนะ มันเหมือนกับว่าเราทำบางอย่างกับร่างกาย เราไปลงมือทำบางอย่าง เราไปออกกำลังกาย เราไปทำงาน คือเราเวลาที่เราเราใช้แรง แรงกาย มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมดาที่เราก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า ฉะนั้นวิธีแก้ วิธีแก้ไขไอ้ความเหนื่อยล้า มันก็จะเรียบง่าย คือถ้าเราเหนื่อย เราล้า เราก็ไปพัก หยุดพัก หรือว่านอนพัก แล้วเวลาที่เป็นแบบนั้น เราก็จะเห็นได้ชัดว่าหลังจากที่เราหยุดพัก หรือว่าเรานอนพักเราตื่นขึ้นมา เราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเรามีเรี่ยวแรง <laughs> เรี่ยวแรงกลับคืนมาฟิตอีกครั้งหนึ่ง <laughs> คือความเหนื่อยทางร่างกายมันเป็นแบบนั้น แต่ทีนี้เวลาที่เราท้อแท้ล่ะ มันเป็นยังไง คือมันเหมือนกับถ้าพูดอีกภาษาแบบชาวบ้านก็คือเหมือนเหนื่อยใจอะ <laughs> มันท้อแท้มันเหนื่อยใจ มันเป็นภาวะทางจิตใจ ทีนี้เวลาที่เป็นแบบนี้ วิธีแก้ จะเป็นยังไง มันก็จะแตกต่างกับวิธีแก้ของความเหนื่อยล้า เพราะเวลาที่มันเกิดขึ้นทางใจ ถ้าเราไปนอน ไปนอนหลับไปพักผ่อนบางทีจะรู้สึกว่าเออมันคลาย แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะกลับมาอีก มันไม่ได้หายไปนะ ทีนี้เวลาที่เป็นแบบนั้นน่ะ สิ่งที่ เพราะว่ามันจะสลับซับซ้อนหรือว่ามันจะซับซ้อนมากกว่า สิ่งที่เราจะแก้ไขในความเหนื่อยใจหรือว่าความรู้สึกทางใจที่มันเกิดขึ้น กูรูผู้รู้ทั้งหลายที่เป็นคนที่เขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆ เขามักจะให้คำแนะนำว่า วินาทีที่เราอะเริ่มตระหนักรับรู้ ว่าตัวเราอะมีความรู้สึกอันเนี้ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันหมายความว่ายังไง พูด พูดเหมือนกับว่าเราตระหนักรับรู้ คือวินาทีที่เราเริ่มถามตัวเองว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยเราเหนื่อยล้า หรือว่าเราท้อแท้ คือถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าตอนนี้ท้อแท้ เขาบอกว่าวินาทีตรงนั้นแหละที่เราเริ่มตระหนักละ ว่าเราอะตัวเราอะเริ่มท้อแท้ เพราะเราเริ่มตระหนักว่า เฮ้ย มันไม่ใช่เหนื่อยทางกายเว้ย <laughs> มันเป็นความเหนื่อยใจ ทีนี้เราอาจจะเริ่มถามคำถามต่อว่า เฮ้ย เราท้อแท้ ถามคำถามต่อเลยว่า แล้วท้อแท้เนี่ย ตอนที่ขณะที่ท้อแท้อยู่เนี่ย กำลังมีความคิดอะไรอยู่ ซึ่งอันนี้ มันก็คือวิธีที่เราปรึกษากับตัวเองเนาะ หรือเราคุยกับตัวเอง <laughs> ทีนี้บางทีเราอาจจะได้เริ่มตอบคำถามกับตัวเองว่า อ๋อ เพราะว่าฉันรู้สึกว่า อ่า บางคนนะคะ อาจจะมีคำตอบของตัวเองว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันยังไปไม่ถึงไหน หรือฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้มันยาก ฉันรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้ คือไม่ว่าความคิดอะไรตรงเนี้ย ที่มันเป็นความคิดในแง่ลบ และส่วนมากมันจะเป็นแง่ลบอยู่แล้วนะคะ มันถึงทำให้เราท้อแท้เนาะ คือถ้าเรา เห็นความคิดหรือว่าเราเข้าใจว่าเรามีความคิดอะไรตรงนั้น นั่นคือสาเหตุที่มันทำให้เรารู้สึกท้อแท้ บางทีถ้าเราเคยฝึกตัวเองมา เรามักจะฝึกตัวเองมาว่าเรามักจะคิดลบกับตัวเอง หรือเรามักจะเป็นคนที่มองสถานการณ์ต่างๆในแง่ลบอย่างเงี้ย อันนั้นมันอาจจะเป็นจุดที่มันทำให้เรารู้สึกท้อแท้ ทีนี้ณตรงเนี้ยพอเรารู้ สิ่งที่กูรูผู้รู้ก็แนะนำต่อก็ถามตัวเองเลยว่า แล้วตัวเราอะ เราอยาก ที่จะ มีความ คิดลบอันนี้ไหม หรือเราอยากจะคิดลบแบบนี้ไหม หรือเราอยากจะท้อแท้ไหม คือหมูคิดว่าเวลาที่เราถามแบบนี้เราจะได้คำตอบชัดสำหรับตัวเองเนาะ <laughs> หมูคิดว่าไม่มีใครหรอกที่แบบเฮ้ยอยากจะรู้สึกท้อแท้ อยากจะรู้สึกสิ้น สิ้นหวังหมดแรง <laughs> มันก็จะตลกมากถ้าเราอยากจะรู้สึกแบบนั้น ทีนี้หลายๆคนถ้าเราทำบางอย่างเราอยากจะรู้สึกมีกำลังใจ เราอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราฟิตเราแบบโอ้ยเต็มที่เรามีแรงกำลังเต็มที่ คือเวลาที่เป็นแบบนั้นน่ะ ถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าไม่ฉันไม่ได้อยากท้อแท้นะ ไอ้วินาทีตรงนั้นแหละค่ะ ที่เราจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยแล้วเราอยากรู้สึกแบบไหน เราอยากจะมีความคิดแบบไหน เราอยากจะให้ตัวเองเนี่ยรู้สึก เป็นไปในทิศทางไหน แล้วตรงนั้นที่เราจะได้เลือก บางทีเราอาจจะได้เริ่มเห็นว่าเฮ้ยฉันอยากฟิตว่ะ ฉันอยากรู้สึกว่ามีกำลังใจ ฉันอยากรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้ ตอนที่เรากำลัง คิดในเรื่องแบบนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตอะวินาทีนั้นอะเราน่ะได้ เขาเรียกว่าเราได้นำพาตัวเองไปในอีกทิศทางหนึ่งแล้ว จากที่เราท้อแท้จากที่เรามองว่าเราทำไม่ได้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันยากหรือเราไม่ไปไหน ตอนนั้นน่ะที่มันกำลังพาเราไปอีกทิศทางหนึ่ง เรากำลังเลือกความคิดอันใหม่ แล้วนั่นคือจุดที่จะเป็นจุดเปลี่ยน แล้วนี่มันเป็นเหมือนกับเป็นวินาทีต่อวินาทีนะ มันเป็นทุกๆขณะนะ คือเวลาที่เราทำบางอย่าง คือถ้าเราฝึกตัวเองมาว่าเราเป็นคนคิดลบ มันง่ายมากที่เราจะคิดลบ มันง่ายมากที่เราจะไม่ให้กำลังใจตัวเอง แต่ถ้าเราเริ่มฝึก ถ้าเราเริ่มเริ่มตระหนักหรือเริ่มมีคำถามถามคำถามกับตัวเอง เริ่มเป็นเพื่อนที่ ให้คำปรึกษากับตัวเอง เริ่มถามคำถามที่ตัวเองรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมฉันรู้สึกแบบนี้ เฮ้ย ทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกท้อแท้ เวลาที่เป็นแบบนั้นน่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราตระหนักรับรู้ แล้วเวลาที่เราเริ่มถาม ว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกยังไง ตอนนั้นแหละที่เราน่ะเริ่มเข้าใจตัวเอง แล้วเราจะเป็นคนที่นำพาตัวเองไป ไปในทิศทางที่เราอยากจะไป มากกว่าที่เราจะปล่อยให้ความรู้สึกที่เราเคยฝึกฝนมา เราเคยเป็นแบบนั้นมาก่อน ให้มันนำทางเรา แต่เราจะเป็นคนที่นำทางตัวเอง ฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็คือ เมื่อเวลาที่เรารู้สึก อ่อนแรง หมดแรง ให้เริ่มคำถามคำถามที่ถูกต้องหรือว่าถามคำถามที่ดีกับตัวเองก็คือ เฮ้ย ตอนเนี้ย ฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยล้า หรือว่า